สำหรับ step ที่สองของระบบ MRT ของเรานั่นก็คือการเคลียร์หลอดเลือดครับ หลอดเลือดของเราเป็นอวัยวะที่สำคัญที่จะนำพาทั้งอาหารออกซิเจน น้ำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของเซลล์ในร่างกายของเรานะครับ เพราะฉะนั้นหลอดเลือดจะต้องสะอาด แล้วก็ที่สำคัญหลอดเลือดนั้นจะต้องไม่อุดตันนะครับ และมีความยืดหยุ่นที่ดี สำหรับ step ที่สองในการเคลียร์หลอดเลือด เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ารีเวกต้าหยาง ในรีเวกต้าหยางนั้นมีสารสกัดสำคัญที่เป็นแหล่งของไนตริกออกไซด์ เมื่อเราอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปไนตริกออกไซด์ของร่างกายของเราจะสร้างน้อยลงตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราควรจะเสริมไนตริกออกไซด์ในทุกๆวันครับ ตามงานวิจัยนะครับของ ดอกเตอร์เฟลิกซ์โมลา ได้บอกว่าการทานไนตริกออกไซด์จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบในหลอดเลือด การเคลียร์ระบบหลอดเลือดของเรานะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ และตัวที่สองนะครับที่มีอยู่ในรีเวกต้าหยาง นั่นก็คือสารสกัดจากเมล็ดมะเขือเทศที่เราเรียกว่า ที เอ อี หรือ Tomato Aqueous Extract นะครับ ซึ่งตัวนี้มีงานวิจัยครับว่าสามารถยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า เอ ซี อี นะครับ หรือ Angiotensin Converting Enzyme นะครับ ซึ่งเป็นยากลุ่มหนึ่งนะครับที่คือยาในกลุ่มของ เอ ซี อี Inhibitor เช่น Enalapril นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ ที เอ อี เลยมีฤทธิ์ในเรื่องของการช่วยทำให้ความดันในระบบร่างกายของเราดีขึ้นนะครับ สามารถช่วยลดความดันได้ รวมทั้ง ที เอ อี ยังช่วยในเรื่องของการที่ทำให้เกล็ดเลือดของเรานะครับ จากมีภาวะของหนามแหลมให้เป็นภาวะของการกลมมนมากยิ่งขึ้น ลดโอกาสของการเกาะติดของหลอดเลือด หรือหลอดเลือดอุดตันนั่นเองนะครับ ในส่วนที่สามเราเรียกว่า Synergist Vitamin โดยมีวิตามิน บี หก บี สิบสอง โฟลิกแอซิด และก็มีเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นวิตามินสำคัญในเรื่องของการดูแลระบบหลอดเลือดหัวใจทั้งระบบ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวรีเวกต้าหยางเลยเป็นคำตอบในเรื่องของการดูแลแก้ไขในส่วนของระบบหลอดเลือด ลดการอักเสบของหลอดเลือด ลดการอุดตันของหลอดเลือด และที่สำคัญวิธีการทานครับ โดยคนปกติควรจะทานวันละ สามถึงห้า ซองต่อวัน แต่สำหรับคนที่มีสภาวะในเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของหลอดเลือดหัวใจ เราควรจะได้รับในส่วนของรีเวกต้าหยางเนี่ย วันละ ห้าถึงสิบ ซองต่อวัน ขึ้นอยู่กับสภาวะร่างกายของเราครับ สำหรับรีเวกต้าหยางจึงเป็นคำตอบครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพองค์รวมใน step ที่สองเพื่อเคลียร์หลอดเลือดทั้งระบบ และที่สำคัญควรจะทานต่อเนื่องอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันครับ เพราะว่าเลือดของเราเปลี่ยนแปลงทุกๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันครับ